ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาส่งอีหลากับอีสานมื้อนี้ มันบ่ตกเด้อแม่มัน
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อวานนี่อีหลาอุ๋งอิ๋งกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่สามแยกพระประแดงอาเขตสมุทรปราการเนาะค่ะพี่น้อง เป็นการแสดงคืนสุดท้ายที่อีหลากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ลงไปทั่วกทมและปริมณฑลเนาะค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการทัวร์เที่ยวนี้อย่างสวยงามเนาะค่ะพี่น้องก่อนกลับอีสานค่ะ แล้วกับมื้อคืนนี้เนาะค่ะพ่อๆแม่ๆ FC ก็มาส่งลูกสาวและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอีสานอย่างล้นหลามเลยค่ะพี่น้อง ล้นจนล้นสังกะสีเลยค่ะ สังกะสีบ่สามารถขยายได้ จนผู้จัดเพิ่นบอกว่า หยุดขายบัตรเลยค่ะ เพราะว่าคนหลายหลายก็จนได้หยุดขายบัตรเลยค่ะ เพราะว่าบ่สามารถที่จะเข้ามาในสังกะสีได้อีกแล้วเนาะค่ะ เฮาไปเบิ่งพ่อๆแม่ๆ FC ที่ตั้งใจมาส่งลูกสาวกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับอีสาน แต่ว่าบ่สามารถเข้ามาในสังกะสีได้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาไปเบิ่งความม่วนความซื่นของพี่ๆน้องๆที่ตั้งใจมาค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวตอนนี้จะมากันในรอบนี้กันแล้วกันเด้อ ขอเสียงคนมาย่านฝนเลยเด้อ อยู่น้ำกันจนวินาทีสุดท้ายเด้อแม่เด้อ มวนกันต่อในรอบนี้กันแล้วกันค่ะขอเสียงทีมงานมาพอกันอย่างเดียว อยู่น้ำกันสักวันนะแม่เด้อ มวยวันวันก่อนวันวันน้ำกันในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ
นี่คือน้ำใจของพ่อๆแม่ๆเนาะค่ะ ในเมื่อตั้งใจมาแล้วบ่สามารถเข้าไปในสังกะสีได้ก็ม่วนอยู่ทางนอกนี่ล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกก็บ่ยอมกลับบ้านเนาะค่ะก็ขอม่วนค่ะ เพราะว่าได้ยินเสียงลูกสาวเนาะค่ะ เสียงลูกสาวก็ดังออกมาจากทางในพ่อๆแม่ๆก็ม่วนอยู่ทางนอกนี่ล่ะค่ะ ส่วนพ่อๆแม่ๆที่อยู่ในสังกะสีเนาะค่ะก็มาส่งลูกสาวอย่างล้นหลาม ฝนตกก็บ่มีผู้ใดหวั่นไหวเนาะค่ะ ฝนตกก็ยังยืนเชียร์ลูกสาวกับทีมงานอยู่บ่ไปไสค่ะพี่น้อง ลูกสาวก็เป็นตาฮักคักมื้อคืนนี่ใส่ชุดสวยงามมาทั้งสองชุดเนาะค่ะ เป็นชุดใหม่ทั้งสองชุดเลย ชุดก็มีแต่ชุดงามๆ เบิ่งชุดจนลืมฟังเพลงไปบางช่วงบางตอนก็มีค่ะพี่น้อง เพราะว่าชุดงามคักค่ะมื้อคืนนี้ค่ะ แล้วก็มาฟังช่วงลูกสาวคุยกับพ่อๆแม่ๆเนาะค่ะพี่น้อง ว่าลูกสาวก่อนกลับอีสานลูกสาวคุยกับพ่อๆแม่ๆว่าจั่งใดเดี๋ยวไปฟังลูกสาวคุยกับพ่อๆแม่ๆนิดนึงเนาะค่ะ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ ฟ้าสวัสดีพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีครับเนาะค่ะเนาะ ฝนตกกับบ่หวั่นเนาะแม่เนาะมาเบิ่งสาวน้อย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาส่งอีหลากับอีสานมื้อนี้ มันบ่ตกกับแม่มัน
นี่คือความเป็นตาฮักของลูกสาวเนาะค่ะเว้ากับพ่อๆแม่ๆเป็นตาฮักคักพ่อๆแม่ๆสิบ่ฮักได้จั่งใดเนาะค่ะพี่น้องก็เว้าเป็นตาฮักคักค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันเดินทางเนาะค่ะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับทีมรถตู้ก็ได้กลับถึงศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องก็ดีใจเนาะค่ะทีมงานก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยมื้อนี้ก็ได้พักผ่อนเต็มที่ค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ไปทำการแสดงถ้าเบิ่งว่าตอนบ่ายๆเนาะค่ะหลังจากทุกคนตื่นนอนแล้วอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยจะไปย่างตลาดนัดใกล้บ้านบ่ดีใจกับเจ้าของตลาดเนาะค่ะพี่น้องอยู่ๆก็ได้ซุปเปอร์สตาร์ไปโปรโมตตลาดให้ฟรีๆค่ะดีใจกับคุณครูน่าจะเป็นคุณครูโรงเรียนเก่าของอีหล่านะคะอีหล่าไปก็เพิ่นก็ดีใจเนาะค่ะ FC ก็ดีใจพ่อค้าแม่ค้าก็ดีใจแล้วป้าแขกคิดว่าหลายๆคนเนาะค่ะที่เป็น FC ของอีหล่าถ้าเบิ่งคลิปของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพอเห็นอีหล่ากลับบ้านทุกคนอาจจะไปตลาดนี่นะคะเพราะว่าอยากจะเห็นหน้าลูกสาวอาจจะอยากไปถ่ายรูปกับลูกสาวเนาะค่ะถ้าอีหล่าไปย่างตลาดนี่ได้ถ่ายรูปนำอย่างใกล้ชิดนะคะบ่ต้องเบียดเสียดไผคือตอนมีคอนเสิร์ตเนาะค่ะคือเมื่อคืนนี่พ่อๆแม่ๆก็หลายคักเชื่อแน่ว่าหลายๆคนเข้าบ่ถึงลูกสาวแน่นอนค่ะพี่น้องก็ถ้าเบิ่งว่าอีหล่าสิไปย่างเล่นตลาดนัดบ่เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง นอกจากนี้มื้อวานนี่ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของหนังเรื่องคายอ้อเนาะค่ะเป็นฉากใหญ่ของเพิ่นค่ะน่าจะเป็นฉากสำคัญของท้องเรื่องก็ได้ค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็เดาเอาเนาะค่ะว่าน่าจะเป็นฉากที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเพิ่นก็มาเปิดเผยกันบ้างเล็กน้อยแล้วว่าหลายๆคนก็ร้องไห้อีหล่าก็บ่สามารถร้องไห้ได้แต่ว่าพี่วัดก็ใช้จิตวิทยาช่วยน้องค่ะพี่น้องอีหล่าก็จนสามารถร้องไห้ได้จนผู้กำกับสั่งคัตแล้วอีหล่าก็ยังร้องไห้บ่หยุดนะคะจนมีพี่ๆหลายคนเข้ามาปลอบใจเนาะค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้ป้าแขกก็เคยเห็นในข่าวบันเทิงหลายๆข่าวเนาะค่ะที่ดาราพออินในบทร้องไห้นี่ล่ะค่ะผู้กำกับสั่งคัตแล้วก็บ่สามารถที่จะหยุดร้องไห้ได้เมื่อวานนี้ก็เห็นอีหล่าผู้หนึ่งเนาะค่ะที่พอเริ่มอินกับบทพอ พี่วัดซอยบิวให้ร้องไห้ได้แล้วก็บ่สามารถที่จะหยุดได้หลังจากถูกสั่งคัตแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่คือความเป็นมืออาชีพของอีหล่าเข้ามา ทุกคณะแล้วเดะนี่นะคะพี่น้องสามารถแสดงได้ต่อไปนี้บ่ต้องใช้น้ำตาเทียมของไอ้ทีมงานน้ำเพชรสตูดิโอแล้วล่ะค่ะป้าแขกว่าค่ะสามารถร้องไห้ได้แล้วนี่นะคะแล้วก็จนหยุดบ่ได้หลังจากสั่งคัตเดี๋ยวเราไปเบิ่งเบื้องหลังที่พระเอกวัดคุยว่าเหตุการณ์ที่เฮ็ดให้อีหล่า
พี่ดิว
พี่ดิวร้องไห้
สามารถร้องไห้ได้เองเนี่ย
อุ๋งอิงก็ร้องไห้
เพิ่นเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวไปฟังคลิปบางช่วงบางตอนนิดนึงเนาะค่ะ
อ๋อพี่ดิวร้องไห้เลย
พี่ดิวเต็มที่มากกับงานนี้
มาทุกวันเลย
พี่วาจา เอา พี่วาจาล่ะ
บอก ไห้เลย
ให้ตัว
ร้องไห้ทำไม คนเก่ง
พี่ว่าจ้าล่ะ
ฮะ
พี่วัดดาน้อง
ด่าเพราะอะไรรู้ไหม
ด่าน้อง
ฉากนี้มันต้องเป็นฉากซีนใช้อารมณ์ผู้หญิงก็ต้องแบบ ร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ร้องไห้น้องก็เลยหันมาว่า ทำไมทุกคนร้องไห้เป็นหนูไม่ร้องไห้เลย ด่าหนูหน่อยพี่ว่าด่าหนูหน่อยเท่านั้นแหละ
นี่ก็ใส่ชุดเต็มเลยเหรอ
ใส่เต็มเลย
ใส่เต็มเลยเมื่อเช้าเป็นยังคือไห้ได้อยู่
เออ
ด่าไปน้อง
ใส่แต่ว่าเดด้าแบบว่ายังหมากไม่ได้วัดแค่บอกให้น้องว่า หนูเป็นนักแสดงนักแสดงที่ดีต้องเฮ็ดได้เบิดตัวอย่าง
ไม่พี่ว่าหนู
อุ้ย
แล้วเมื่อสอบเป็นยังแล้วเมื่อ
อุ้ย
มื้อวานนี้พอปิดกองแล้ว
สอบเป็นยังคือห้องไห้ ตอนนี้เป็นยังเสียปะไร
ก็เห็นหลายๆคนเนาะค่ะดาราที่ไปร่วมแสดงในหนังเรื่องคายอ้อ
ยังโง่ วางสิละคำเดียวเลย
เอาเลยเจ
ก็กอดกันร้องไห้ค่ะพี่น้อง
เก๋เลยบัดนี้
นี่คือความฮักความผูกพันเนาะค่ะที่ได้ไปทำงานร่วมกัน ไปเห็นกันก็มีความม่วนความซื่นเนาะค่ะพี่น้อง จนได้ผูกพันกันน่ะค่ะพอหนังจบก็แสดงว่าหมดภารกิจในการทำงานร่วมกันในงานงานนี้ค่ะพี่น้องพอได้แยกย้ายกันไปก็จักมื้อใดจะได้เจอกันอีกเนาะค่ะก็มีความฮักความคิดถึงกันน่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้กอดกันร้องไห้ซึ่งก็เห็นในหลายๆในหลายงานในหลายเหตุการณ์เนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องถึงกับว่าทำงานร่วมกันขนาดนั้นอย่างไปประชุมจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องอย่างพวกลูกเสือชาวบ้านอิหยังจั่งซี้นะคะ เวลาไปประชุมเจอกันหลายๆมื้อก็มีความม่วนความซื่นนำกันพอจะแยกย้ายกันกลับบ้านก็กอดกันร้องไห้ก็เห็นมีอยู่หลายงานเนาะค่ะพี่น้อง งานนี้ก็คือกันค่ะ เห็นเพิ่นกอดกันร้องไห้ซึ่งก็อีกจักมื้อใดจั่งสิได้มาคุยกันอีกจั่งสิได้มาเจอกันอีก จั่งสิได้มาม่วนแบบนี้พร้อมๆหน้ากันอีกแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็สิยากอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภารกิจต่างคนก็ต่างมีงานของเจ้าของ แต่ว่าป้าแขกว่าเพิ่นจะได้มาเจอกันอีกเทื่อหนึ่งก็คือมื้อเปิดโตหนังเนาะค่ะพี่น้องวันที่ 28 นี่น่าจะเจอหลายๆคนที่ได้ร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้ อาจจะมามื้อเปิดปฐมฤกษ์เนาะค่ะพี่น้องก็อาจจะเห็นกันซึ่งก็จะบ่ได้ใช้ชีวิตผูกพันกันโดนๆแบบอยู่ในกองถ่ายเนาะค่ะ แต่ก็ยังดีที่ได้มาเจอกันค่ะได้มาระลึกความหลังกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกนำแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้ามาคุยกันใหม่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ